เอาตอนอาจจะต้องเล่น3ซับคุณโจ๊กเกอร์เพราะตัวแม่งฮิวน้อยกว่าแมนทิสอีกผมกล้าพูดเลย
บักกี้สกิเอาวะ
ล้วงสุดเลยไหมล่ะมาจิกเนี่ยยัดแม่งไปเลยแต่ถ้าไอ้ฝั่งล้วงสวนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้
ตัวแล้วนะบักกี้พานิเชอร์ เหรอ เออหมายก็บักกี้บักกี้บักกี้
มีไซล็อกด้วย มีเฮล่าอยู่ข้างบน
เขาไม่มีแทง
ไม่มีอะเอ็มมีมามีมา แม่งเอ้ย โดนดึงเข้ามา
ถ้าหลับตาย
โอเคครับ
โอเคผมโดน
แต่เราเกิดแล้ว
chokeslam เฮ้ยล็อกเก็ตครั้งเดียว ตีไม่ถึงด้วย
โอ้ตัวยิงโคตรเยอะเลย โล่แตก
เฮล่าตาย
โอเค
ไม่มีเกิดของล็อกเก็ตด้วย ล็อกเก็ตตาย
ก็จะตาย ถ้าหลับจะตายถ้าหลับจะตาย
สลับตาย
เอมม่าตาย
ไม่มากเลย
ผมไล่แดกเกอร์อยู่
ก็จะตาย
อ๋ออีกฝั่งเขา3 DPS ก็ว่ามันแรงจังว่ะ ข้างล่างเพชรยังแทบเอาไม่อยู่เลย อ๋อตัวจริงๆเมื่อกี้ที่เห็นมันคือล็อกเก็ตนี่หว่ากระสุนแม่ง
ไม่ได้ทีเดียว
ทำไมไม่ได้เสียงไซหรอก
สลับตายฮะ
โอเค
ไอ้แลกเกอร์ตาย
ไซหลอกไซหลอกอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายไซหลอกอยู่ซ้ายซ้ายบน
โอ้เขาเกิดมา
โอเคเอาแล้วผมดันรถอยู่
จริงๆไม่น่าเปิดอันติเลยวะ
ดันรถกับ คุณอาซากะอยู่
ถ้าหลับตาย
โอเคครับ
มีโลกิรู้งานนะทำลายสะพานให้
อ๋อวัดว่าโลกิรู้งานไม่รู้งานคือทำลายสะพานให้กับตาหรือเปล่า
ใช่
มาตรฐานนี้แปลก อ่ะผมเป็นเดมาที่รู้งานผมพังสะพานให้
เฮ้ยมาจิก
ปัก1 2 3 4โหแม่ง ฮะเดี๋ยว
Magik อ้อมหลังฮะ
โอเคครับ
โอเค ตาย นุ่มรอผมมากันให้ก่อน โอเค กันไม่ได้ละ
ไม่เดี๋ยวโลกิก๊อปฮะโลกิก๊อปผมทำไมอะเมื่อกี้
ก๊อปผิดหรือเปล่า
พี่กูเห็นโลกิก๊อปผมเลยนี่
โลกิมันมองไม่เห็นใครเลยมันก็เลยก๊อปค่ะ
โอ้มองไม่เห็นใครเลยก็เลยก๊อปผมนะโอ้โหผมนึกว่าโลกิก๊อปแบบก๊อปล็อกเก็ตหรือก๊อป DPS ผมเลย ulti ยัดนะกลายเป็น ulti มาสองงานเป๋เลยเมื่อกี้ อุ้ย มึงมันโลกิแล้วไอ้จัด ไปเหี้ย สวยคุณตา
อุ้ยโอ้เจ็บมาก
ล็อกเก็ตอยู่บนหลังคาล็อกเก็ตอยู่บนหลังคาฟังหลังคาฟังหลังคาฟังหลังคาหลังเข้าหลังเข้า
แม็กไป ล็อกเก็ต เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ
มาจิกจะตายเมื่อกี้ผมเตะแม่ง
ผมต้องฝากคนอื่นไล่ล็อกเก็ต
เตะแม่ง โอ้โห มันพุ่งไม่ถึงมันพุ่งไม่ถึงมันพุ่งไม่ถึง
เฮ้ยล็อกเก็ตครั้งเดียวอยู่ข้างบน โอ้
เฮ้ย ตีชาร์จแบบ
แต่ล็อกเก็ตตาย
ไอ้นั่นตายมาจิก
บักกี้ low ครับโอเค dagger ก็ low โอเค
ผมกำลังจี ulti ล็อกเก็ตทิ้งอยู่ ตีล็อกเก็ตพัง
แม็ก low มาก
ผม ulti ยัด ว้าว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 ไอเด็กเป็ดจะเตะกูขาล่างนี่เลยเหรอ กูเติร์ด เอามัน เอามันอ้าวหายไปแล้ววะ ขอจีหน่อยจีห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 อย ดันรถดีกว่า
We can really let loose here.
ฮอกอาย คุณซาน โลให้
โอเค
โอเค
เมื่อกี้ลึกไป
ฮอกอายด้วยแม่นด้วยอุ้ยมันดึงเดียว
โอเค
แม่งเอ้ยเห็นขวาแล้วแม่งบักกี้เดินไป แต่มันแบบ <laughs> มันไม่มีพุ่งแล้ว แม่งก็มีพุ่งแม่งเอ้ย เหมือนได้ยินเสียงเท้าแบบ เอามันได้คุณกัน
บอกเขามีตัวแบบ
โอเคตายครับ
แบบ
สวยครับ
โอ้ เฮ้ยมาจะ โอ้มัน skill ไม่มาว่ะเมื่อกี้ วิเดียว
ออกไปเด็กเหี้ย
โคตรแย่เลย ฮอกอาย low มากโอเค
ผมจี ulti ล็อกเก็ตทิ้งก่อนไม่ได้ละ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จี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  จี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  บอกให้ ตายเอ็มอะ เมื่อกี้จะดึงเลี้ยว ดึงตัวปลอม ไอ้นี่มักนิโต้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 ตาย
ล็อกเก็ต low มากอยู่ข้างบน
ล็อกเก็ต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 ล็อก
ไม่ low แล้วแม่ง โอเค เป็นวิสไตล์ฮอกอายอยู่ที่รถฮะ
ไอเด็กเหี้ย
เหลือล็อกเก็ต
จะเตะมึงให้ได้ เตะมึงให้ได้
มันมามันชอบจับผมจังวะ
ตาย ไปติ้ง
Down to 30 seconds.
มองเลย ข้ามอัน ติ
The current score is 3, 2, 0. Time to switch things up, including which side you're on. You have to stop them from securing the mission area.
บักกี้ฮอกอายเหรอ บักกี้ฮอกอายเอมม่าเหมือนเดิม
Being afraid first.
ติดอะไรวะ เฮ้ยทำไมเหมือนมีคนใช้ทางลัด
เมื่อกี้ผมยืนดูอยู่ก็ไม่มีนะ
เปล่า โอเคไปแล้วสอง ไอเสกเฮียนี่ง้างมาแต่ไกลนะไอเด็กเป็ด อุ้ยแรงชิบหาย
ยากอะเราเสีย จำนวนคน โอเค ได้ไงไม่รู้แต่ว่า ก็ดีเหมือนกัน
โอ้โหแรงชิบหายฝั่ง
บักกี้หลุดบักกี้หลุดบักกี้หลุดฮะโอเค
Double KO!
Thinking straight, Buck.
เอมม่าโลมาก โอเค
เปรต
สล็อกไม่รู้ไปไหนละ โอเคยังอยู่ข้างนอก
กลับไม่โดนแม่งเลย
โอ้สล็อกครั้งเดียว
กลับก่อน โล่ผมแม่งโดนท้องอายยิงแบบมันเหมือนไม่ใช่ธนูอะ แรงชิบหาย
เดี๋ยวขึ้นไปไล่ของไอให้โอเคคุณเตยไปไล่ละ โอ้เอมม่าน่าจะเสียร่างเพชรป่ะเมื่อกี้ ไม่แน่ใจ
ใช้ทุกโควต้าเลยสัตว์เฮ้ย โอ้ อยู่ข้างบน
อินวิสน่าจะมี ulti นะครับ
ไอ้ฮอกอายตาย
แต่เขาไม่น่าจะได้ใช้โอเค
เฮ้ยบักกี้ โอ้โหร่างปลอมโลกิแม่งใช้ทุกโควต้าเลย จะ อุตส่าห์ระวังนะ <laughs> ร่างปลอมโลกิจะใช้ทุกโควต้าของอติบักกี้ <laughs> ไอ้ยิงร่างปลอมตายผมแม่งโดดใส่หัวผมต่อ what the fuck
เอาคุ้มจัด
โอ้ย
โอ้โหโดนอะไรไม่ถูกเมื่อกี้
โดนติงอะโดนติงไม่ออก
เอมม่ายังไม่ได้ใช้ร่างเพชรนะครับ
ผมมันติ
ยังดูไม่ออกเลย โอเค
อุ้ย
แย่ละ
โอเคแม่งติดไล่ผมถอยก่อนเลย
จะยืมไหมครับผมจะได้เปลี่ยนเป็นด็อกเตอร์หรือว่าไง
เดี๋ยวมึงเข้าไปคนนั้น
แต่คงไม่น่าทันละ
ผมว่าไม่น่าทัน ไม่เป็นไรถอยเลยก็ได้มั้ง เดี๋ยวตีมันไล่มาด้วยเนี่ยตรงเนี้ยมันไล่คุณเติมมาด้วยตอนแรกผมว่าจะเข้า เดี๋ยวตีมันวิ่งไล่มา แปลงร่างเลยสัตว์แม่งชอบดึง
โดนบักกี้ดึง
ผมว่าล้วงไม่ได้นะคุณเติมผมว่านะ อาจจะต้องยิงแล้วว่าแม่งแบบ โอ้
โอเค3 ulti
แม่งแบบเอมม่าเดี๋ยวติงเงี้ยผมว่าล้วงยากแล้ววะ มีข้อล็อกเก็ตแตกครับ โอ้โหแรงชิบหาย
โอเค
To serve alongside.
แรงอะไรขนาดนั้นวะ
Better stop that vehicle!
โอ้แรงเกิน แรงที่ผายเลย
ไม่ได้แล้ววะกัปตันไม่ได้ละ ทั้งเอมม่าทั้งเดอะติง
ผมพยายามไล่เขาออกอยู่ แรงกันตี โอ้โหแตะไม่ทัน
Now might be a good time to stop them.
อ่ะเฮ้อ
Hands are shaking again. Focus.
เล่นตัวเลยดีว่า เอามันอยู่ไง
Better stop that vehicle!
ว้าว
I am strengthened.
โอ้ติงโลโอเค
โอ้ยเจ็บใช่ไหม
บีคอนล็อกเก็ตพังฮะ
โอเคอะ
บักกี้โลมากไม่ใช่บักกี้ดิตัวอะไรวะอินวิส
ไซล็อกเมื่อกี้ไซล็อก
เอาไซล็อกอยู่หลัง
ตัวติงโคตรโล
เฮ้ยแต่ติงล่วงปะอ๋อไม่ล่วงไม่ล่วง
อ๋อไซล็อกตกเหวตาย อุ้ยกูเติร์ด
โอเคผมลืมที่คุณวอสอนเมื่อวาน
ไม่เป็นไร เดอะติงตาย เมื่อกี้ตาย ผมแปลงร่างทันเมื่อกี้ มันจะอยู่มุมนี้คอยผลักกูอย่างเดียวเลยเลอ มึงนี่โรคจิตน่ะ
เมื่อกี้กลางโลกทันนะแต่ว่าผมลืมมองลงพื้นกระโดด
ไม่ได้มองพื้นใช่ไหม
เออ
อีกฝั่งมูนไนท์
นี่เขาเอาตัวอะไรออกอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอินยืดตาย
สวย ใช้หลอกใช้หลอกหลังผมโอ้ ผมจับ ตาย อ้าว โดนผลัก ว้าย
อ่ะหนูไม่ได้ผลักค่ะหนู reset beacon เฉย
อ๋อ นึกว่าโดนผลักลงไว้ เว้ย
โอ้อันนี้ต้อง
เอ้า
มาติมูไนท์ <laughs> คุณเตย
ผมมองไม่เห็นนี่ไงวงอะไรมันทับกันไปหมดเลยไม่รู้
โดน
ตันสวยโคตร
โอ้โหแม่งผลัก ปิดไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ ไม่ใช่ผลักเด เอมม่าแม่งเตะตกเหวเมื่อกี้
การเขียนมูนไนท์ สวยคุณเติร์ดเอาให้หมดเอาให้หมดเคกบาลมัน เคกบาลมัน เคกอีก เอาอีก เอาให้หมด ใส่หลอกหลังใส่หลอกหลัง
โอ้โห
สติงตาย
จะหลอกโลมาก
เอ็มมาตายใส่หลอกตาย
เหลือมูนไนท์เหลือมูนไนท์
หมูไนตายด็อกเตอร์ทีพีมาโอเค
พรุ่งนี้กลับไทยครับปิดเทอมเล็กอ๋อ เดินทางปลอดภัยครับ อ๋อคุณคาซึโกะอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
เจ๊ปรับใหม่คิดว่าดีขึ้นไหมครับ ทำให้มันเป็นซับมากขึ้นนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่าดีขึ้นไหมต้องรอดู